เรื่องของการซื้อตึก Skyy9 นะครับคุณสันติก็ยืนยันว่าประกันสังคมซื้อตึก Skyy9 ไม่มีดีลทางการเมืองและอ้างว่าไม่ได้คุยกับนายสุชาติแม้ว่าจะอยู่ในพรรคเดียวกัน นายสันติพร้อมพัฒน์อดีตรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขและรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับถึงกรณีการถูกตั้งข้อสังเกต ว่าบริษัทของลูกชายนั้นมีความเชื่อมโยงกับการขายตึก Skyy9 ให้กับสำนักงานประกันสังคม โดยนายสันติบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องอสังหาริมทรัพย์นายพัฒนาพร้อมพัฒน์ลูกชายของตนมีความรู้ความสามารถจบปริญญาโทจากอังกฤษด้านอสังหาริมทรัพย์ตนจึงปล่อยให้เขาบริหารจัดการในบริษัทวอเตอร์เกตพาวิเลียนจำกัด ผู้สื่อข่าวถามว่าการซื้อตึกของสปส.ไม่ได้เป็นดีลพิเศษในขณะที่อยู่กับพรรคเดียวกันกับรัฐมนตรีแรงงานในยุคนั้นใช่หรือไม่ นายสันติบอกว่าตามที่นายพัฒนาลูกชายได้พูดไปตอนที่เขาไปซื้อตึกนี้มาจากบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน เขาก็ยังต้องไปซื้อห้องอื่นๆในอดีตที่ขายกันไปแล้วกลับมา จนสามารถรวมเป็นตึกเดียวกันภายใต้เจ้าของเดียว ตอนนั้นเขามาหารือกับตนว่าอยากจะรีโนเวทพอสักพักเมื่อมีคนรู้ข่าวว่าตึกหลังนี้มีเจ้าของเดียวแล้วก็มีคนสนใจจำนวนมาก โดยตนรู้แค่เพียงตอนที่เขาขายประมาณ สองพัน กว่าล้านบาทให้กับบริษัทของฝรั่งที่มาจดทะเบียนในเมืองไทยเป็นกองทุนที่ใหญ่มาก วันที่เขาซื้อก็จ่ายเงินเลยทั้งหมด พอจ่ายแล้ว มันก็แล้วกัน เราไม่รู้อะไรอีกเลยว่าเขาจะเอาไปทำอะไร รู้แต่เพียงว่าเขาเอาไปรีโนเวท ตนนั่งรถผ่านก็เห็นว่าสวยมากมารู้อีกทีตอนมีข่าวจากสื่อว่าตึกหลังนี้ได้มีการขายไป โดยสปส.เป็นเจ้าของในราคา เจ็ดพัน ล้านบาท เมื่อถามว่าการถูกเชื่อมโยงเรื่องนี้มองว่าถูกดิสเครดิตหรือไม่นายสันติบอกว่าเราเข้าใจเราเป็นนักการเมืองสื่อต้องพยายามที่จะตรวจสอบให้เกิดความชัดเจนเพราะฉะนั้นนายพัฒนาซึ่งเป็นผู้บริหารบริษัทวอเตอร์เกตเขาก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องแถลงให้กับประชาชนได้เข้าใจ ไม่เช่นนั้นจะพูดไปอย่างนั้นอย่างนี้วันหลังจะปวดหัวเปล่าๆจึงมาแถลงเมื่อวานนี้ ตนจะช่วยยืนยันว่าที่นายพัฒนาได้แถลงไปเป็นความจริง เรื่องนี้ไม่มีอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นคนในตระกูลพร้อมพัฒน์หรือพร้อมทวีสิทธิ์ ไม่ได้ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการซื้อขายของบริษัท เอ จี อาร์ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง กับสปส.ส่วนลูกชายตนทำเรื่องซื้อขายตึกเก่ามารีโนเวทขายเท่านั้น เมื่อถามว่าได้มีการต่อสายคุยกับนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานในขณะนั้นหรือไม่ นายสันติบอกว่าเราไม่ได้สนใจและไม่มีความจำเป็นต้องไปต่อสายเราไม่ได้ไปเชื่อมโยงหรือพูดคุยโดยเฉพาะกับนายสุชาติไม่เคยคุยอะไรกับเขาเลยถึงแม้เคยอยู่พรรคเดียวกันและเอาเข้าจริงเราไม่รู้ว่าสปส.เข้ามายุ่งเกี่ยวตั้งแต่สมัยนั้นยืนยันไม่มีเรื่องดีลทางการเมืองตามที่เป็นข่าว ให้สื่อมวลชนไปค้นหาหรือทำอะไรได้ทั้งนั้น คนเป็นนักการเมืองต้องทำอะไรตรงไปตรงมา เมื่อถามว่ามองอย่างไรกับกรณีที่สังคมตั้งคำถามถึงการซื้อตึกมูลค่า เจ็ดพัน ล้านบาทแพงหรือคุ้มค่าหรือไม่ นายสันติกล่าวว่าเรื่องตึกแพงหรือถูกจะไปดูเป็นตัวเงินเท่านั้นเท่านี้บางทีก็อาจจะไม่ถูกต้องนัก เราต้องดูภายในของเขาด้วยอุปกรณ์อะไรต่างๆทุกส่วนที่เขาไปรีโนเวทมันดีแค่ไหน มีมาตรฐานเพียงใด ซึ่งตึกนี้ในสมัยนั้นตนเคยไปตรวจสอบสายไฟถูกรื้อทิ้งทั้งหมดทั้งถูกขโมยและเสียหายทั้งหมดถือว่าชำรุดทรุดโทรม ดังนั้นการที่บริษัทมาซื้อต่อจากลูกชายเขาก็ต้องไปรีโนเวทเกือบทุกตารางนิ้ว ส่วนจะลงทุนไปเท่าไหร่ตนทราบมาว่าจำนวนมหาศาล ส่วนที่นำไปขายต่อ เจ็ดพัน กว่าล้านบาทนั้นมันเป็นมูลค่าของตัวตึกที่ผ่านมาการรีโนเวทมาซึ่งมีคุณภาพสูงอยู่ใจกลางเมือง ส่วนราคาเท่าไหร่เหมาะสมหรือไม่ตนไม่ควรไปวิจารณ์เพราะอยู่ที่มูลค่าเราไม่เคยเข้าไปดู ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่ซื้อและผู้ขาย เมื่อถามว่าการที่สปส.ใช้งบ เจ็ดพัน กว่าล้านบาทไปซื้อมีความเห็นอย่างไร คุณสันติบอกว่าเราต้องยอมรับว่าสปส.มีบุคลากรที่มีคุณภาพมีความรู้ความสามารถ เราต้องเชื่อว่าเขาได้ซื้อและตรวจสอบอย่างมีคุณภาพแล้ว คนในสปส.ไม่ใช่เด็กๆล้วนเป็นผู้ใหญ่มีประสบการณ์ทั้งนั้น ส่วนด้านอื่นๆลึกๆลงไปเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวเลยไม่ทราบจึงไปตอบแทนคนอื่นไม่ได้ ผู้สื่อข่าวถามว่าจะมีการฟ้องร้องอะไรต่อจากนี้หรือไม่ นายสันติหัวเราะนะครับพร้อมกับบอกว่าไปฟ้องทำไมเพราะเรายืนอยู่บนความถูกต้องทั้งนี้ไม่ว่าจะสื่อหรือประชาชน อยากจะรู้ลึกๆว่าเราไปมีอะไรกับเขาหรือไม่โดยเฉพาะเมื่อเราเป็นนักการเมืองเป็นบุคคลสาธารณะตนไม่ฟ้อง เมื่อถามว่ามองหรือไม่ว่าเหตุใดเรื่องนี้จึงเป็นประเด็น นายสันติบอกว่าเป็นประเด็นเพราะรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนเอาไปพูดโดยที่เขาไม่น่าทราบว่าเราเป็นเจ้าของ และเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นการดิสเครดิตทางการเมือง เมื่อถามว่าในอดีตเมื่อปี หกสอง อาคารดังกล่าวเกือบเป็นที่ทำการของพรรคพลังประชารัฐใช่หรือไม่ นายสันติบอกว่าหากพูดย้อนกลับไปเมื่อเราได้ซื้ออาคารมาแล้วเคยมีคนขอว่าอยากให้พรรคพลังประชารัฐมีสำนักงานที่สวยๆดีๆซึ่งตนคิดว่าก็มีความเหมาะสมแต่อีกระยะหนึ่งมีนักธุรกิจชาวต่างชาติมาติดต่อขอซื้อเราจึงขายไป และลูกชายของตนก็มีตึกรัชดาวันที่ทำการปัจจุบันดังนั้นจึงขอใช้สถานที่ตรงนี้ ถามว่าในระยะเวลาไม่กี่ปีแต่มูลค่าของตึกพุ่งสูงขึ้นมากถือว่าเหมาะสมหรือไม่ นายสันติตอบว่าเรื่องนี้เหมือนคนที่ใส่สร้อยทอง ยี่สิบ บาท ก็จะดูมีราคาแพงหากพิจารณาทั้งตึกก็เหมาะสมเพราะว่าตึกมีการรีโนเวทมีการใช้ของที่มีคุณภาพ เมื่อถามว่าการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ด้วยราคา เจ็ดพัน ล้านบาทของสปส.มาถูกทางแล้วใช่หรือไม่ นายสันติบอกว่าเราไม่รู้ว่าใครมีวัตถุประสงค์อะไร ในการที่จะซื้อทรัพย์สินแต่ตึกดังกล่าวอยู่ใจกลางเมืองดังนั้นราคา เจ็ดพัน ล้านบาทก็ตกราคาตารางละ เจ็ดหมื่น บาทถือว่าราคาไม่แพงบางที่ตารางเมตรละแสนบาทก็มี ถามว่าหลายคนวิพากษ์วิจารณ์เนื่องจากตึกดังกล่าวยังไม่สามารถเปิดให้เช่าได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลย คุณสันติบอกว่าเพราะเศรษฐกิจเป็นเช่นนี้ การเช่าก็จะเหนื่อยหน่อยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา โดยที่ตนเชื่อว่าเดี๋ยวก็มีผู้มาเช่าถึง ซึ่ง ก็ส่วนจะทำให้คุ้มทุนหรือไม่อย่างไรก็เป็นหน้าที่ของเจ้าของทรัพย์